สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบเก้า เมษายนครับ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวนั้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับคัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมันจะมี ค่ำคืนวันพุธนี้มีมาฝาก สอง อี พี ครับ อี พี หนึ่ง อยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองคู่ อี พี สอง อยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสองคู่ และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี สอง เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสองคู่ เรดดิ้งกับลูตันทาวน์ มิดเดิลสโบรกับเฮาซิตี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกกันเลยดีกว่าครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เรดดิ้งกับลูตันทาวน์แข่งขันกันตอนตีสอง ลูตันทาวน์บุกมาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกลบสิบ เรดดิ้งกับลูตันทาวน์เขาสองทีมจากสองซี่ของตาราง เรดดิ้งอยู่อันดับที่ยี่สิบสองลุ้นมีการตกชั้นแบบเต็มตัว ลูตันทาวน์ทีมอันดับที่สามของตาราง นอกจากจะลุ้นจบในพื้นที่อยู่เอ่อเพย์ออฟแล้ว ยังสามารถลุ้นแย่งอันดับที่สองจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพื่อเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติได้ด้วย เพราะนั้นมันเห็นได้ชัดว่าทั้งสองทีมต่างต้องการแต้มต้องการคะแนน และแน่นอนครับด้วยความเป็นทีมคนละซีก ลูตันทาวน์ย่อมดูดีกว่า ในฐานะทีมกลุ่มนำ ในฐานะกลุ่มเลื่อนลุ้นชั้น แรงจูงใจก็สูงลิบลิ่ว และฟอร์มต้องดีด้วยถ้ามันอยู่จุดนั้นได้ เพราะนั้นเกมนี้ถือว่าก็น่าจะลุ้นสนุกอยู่นะ เรดดิ้งผลงานห้าเกมหลังสุดครับไม่ชนะเลย เสมอสี่แพ้หนึ่งครับ ก็สมควรแล้วว่าเป็นทีมโซนท้ายตารางลุ้นหนีการตกชั้น การลงทุนกำไรสองเกมเจ้าสองเกมขาดทุนหนึ่งเกม หากลบกบหนี้แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะยืนแดนบวกได้ อย่างน้อยๆก็มีตังค์ซื้อมาม่ากลับบ้านมากินได้นะ ไม่เดือดไม่ร้อนใครครับ พอถูถ่ายได้อยู่ ผลงานอาจจะไม่ชนะเลยแต่ก็แพ้แค่เกมเดียว ก็ยังมีลุ้นอยู่รอดนะ ณ ตอนนี้นะ วันนี้ยังมีลุ้นอยู่รอดอยู่นะ มีโอกาสทำได้อยู่ ในขณะที่ลูตันทาวน์ครับ กระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาอยู่อันดับที่สามได้ไงก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้อยู่อันดับที่สามลุ้นแย่งอันดับที่สองกับเชฟยู ซึ่งแน่นอนมันสำคัญมากครับ ระหว่างไปเพย์ออฟกับเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ มันคนละเรื่องกันเลยนะ ผลงานห้าเกมหลังสุดของลูตันทาวน์ชนะสามเสมอสองยอดเยี่ยม การลงทุนก็เจ๋งเช่นเดียวกันครับ กำไรสามเกมเจ้าสองเกม ก็เรียกว่าสามารถนั่งเหลานั่ง เอ็ม เค ได้ครับสำหรับลูตันทาวน์ เทียบผลงานกันแล้วนะ ก็จะบอกว่าลูตันทาวน์ดูดีกว่าแหละ อย่างที่เห็น กำไรก็ดูดีกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรดดิ้งจะถึงขั้นขี้เหร่นะ ถ้าถามว่าในมุมมองของสิ่งที่เรดดิ้งเป็นเนี่ย แพ้เกมเดียวจากห้าเกมนี่ก็ถือว่าหรูหราแล้วแหละ นะนี่คือข้อมูลพื้นฐาน สถิติการเจอกันล่ะลูตันทาวน์ดูดีกว่าครับชนะสามครั้งเสมอสองครั้ง ทรงนี้บอกเลยว่าข้อมูลเริ่มต้นเนี่ยเป็นไปตามสเต็ปอย่างที่ควรมันจะเป็นเลยคือลูตันทาวน์ดูดี ดูดีแรงจูงใจดีเป็นทีมกลุ่มนำด้วย นะยิ่งถ้าชนะได้ก็กดดันเชฟยูเลยแหละ กดดันแบบต่อเนื่องอ่ะจนกว่าจะจบฤดูกาลอ่ะ อ่า นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับ แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลหลักล่ะ เจ้าทั้งห้ารายครับสองพูดูแฮนดิแคปเปิดมา การลงทุนเฉพาะเจาะจงตรงหน้าวันนี้ ปรากฏว่าวันนี้บอกเลยราคาพูลและแฮนดิแคปโคตรเซอร์ไพรส์ เรียกว่าโคตรเซอร์ไพรส์จริงๆดูราคาพูลนี้แล้ว วันนี้ เจ้าไม่เชื่อใจลูตันทาวน์ทีมอันดับที่สามของตารางที่กำลังลุ้นแย่ง อันดับที่สองเพื่อเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติเลยหรือนี่ ห้ารายราคาพูลปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยครับเจ้าไม่เชื่อ แต่เจ้านั้นเชื่อเรดดิ้ง ทีมโซนท้ายตารางครับ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านเรดดิ้งปรับราคาลดลงหมดเลยในโอกาสเสมอ เจ้ามองว่าเกมนี้เรดดิ้งไม่ชนะก็เสมอไม่มีแพ้ลูตันทาวน์ แฮนดิแคปเป็นราคาลูตันทาวน์บุกต่อครึ่งลูก เรทนี้เจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลต่อ และปรับลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลรอง ย้ำเลยนะวันนี้พูลแฮนดิแคป ทั้งห้ารายด้วยนะไม่มีแตกแถวไม่มีนอกแถวเห็นเหมือนเหมือนกันหมดคือเชื่อใจ บอลรองเจ้าบ้านเรดดิ้งไม่ชนะก็เสมอ เมื่อเป็นเช่นนี้ อยู่เรดดิ้งครับรองเรดดิ้งครับ นะนั่งอยู่ฝั่งเดียวกับเจ้าไป นะจัดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวครับเรดดิ้ง วันนี้ไอ้ผลงานเสมอสี่แพ้หนึ่ง ก็มีโอกาสนะที่จะเสมอได้ในเกมนี้เป็นอย่างน้อยหรือเป็นสิ่งที่พวกเขาชอบทำได้ในการลุ้นหนีตกชั้น รองเรดดิ้ง นะนี่คือตัวแรกใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพุธนะ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปมิดเดิลสโบกับเฮาซิตี้ เดอะแชมเปี้ยนชิพตีสองเหมือนกัน มิดเดิลสโบต่อที่ลูกควบลบห้า ก็ถือว่ามิดเดิลสโบนี่เดิมทีเนี่ยเป็นทีมอันดับที่สามลุ้นแย่งเชฟอยู่เป็นทีมแรกๆเลยที่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแย่งแย่งกับเชฟยูเลยแต่ว่า ก็มีแผ่วลงไปจนหล่นไปอยู่อันดับที่สี่ แต่อันดับที่สี่ด้วยคะแนนเนี่ยก็ยังลุ้นได้ ก็ยังลุ้นได้ในเกมที่เหลืออยู่ยังพอได้ยังพอได้อยู่และมิดเดิลสโบก็ทำให้เห็นแล้วว่า พวกเขายังมุ่งมั่นตั้งใจเล่น นะยังมุ่งมั่นตั้งใจเล่นอยู่ยังไม่เรียกอะไรอ่ะยังไม่ถอดใจนะยังไม่ถอดใจ ในขณะที่เฮาซิตี้เป็นทีมลอยลำลอยตัวสบายๆ อยู่อันดับที่สิบห้าของตารางไม่ตกชั้นแน่นอนจะขยับขึ้นมาก็ลุ้นยาก แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นกับเล่นปล่อยปละละเลยนะยังมีความเหนียวแน่นแข็งแกร่งตามสไตล์ทีมที่มีชื่อชั้นพอสมควรอย่างเฮาซิตี้ ผลงานห้าเกมหลังสุดครับมิดเดิลสโบ ก็อย่างที่บอกครับว่าโบโร เดิมทีเนี่ยอยู่อันดับที่สาม แล้วก็แผ่วไปช่วงหนึ่ง นะแผ่วสะดุดเสมอมั่งแพ้มั่งสุดท้ายก็เลยหล่นอยู่อันดับที่สี่ทำให้ตอนนี้ การแย่งอันดับที่สองจากเชฟยูไนเต็ดมันงานเป็นงานยากอ่ะเพราะต้องผ่านถึงสองทีมคือต้องผ่านลูตันทาวน์ด้วยเชฟยูด้วย นะแต่พวกเขายังสู้ นะเพราะว่าล่าสุดก็เอาชนะนอริชไปได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามครับจากผลงานชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง การลงทุนไม่ดีเท่าไหร่ครับกำไรสองเกมขาดทุนสามเกม นะยืนยันลบนะสำหรับมิดเดิลสโบ ในขณะที่เฮาซิตี้ ทีมที่ลอยตัวอันดับที่สิบห้า ผลงาน ผลงานต้องใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ มัน มันก็ดีนะถึงมันจะชนะแค่เกมเดียวแต่มันก็ไม่แพ้เลยอ่ะ ชนะหนึ่งเสมอสี่อ่ะ ก็เหนียวแน่นแข็งแกร่งแพ้ยาก ชนะยากก็ไม่เป็นไรแต่ก็แพ้ยากเช่นเดียวกัน แหมทีมแบบนี้ก็เล่นด้วยยากนะ กำไรสามเกมเจ้าหนึ่งขาดทุนหนึ่งบวกลบกบนี่แล้วยืนแดนบวกนะครับเฮาซิตี้เนี่ย เพราะนั้นบอกเลยเกมนี้มิดเดิลสโบก็หนักแน่นอนครับเจอเฮาซิตี้ที่ ดูแล้วแพ้ยากแบบนี้นะถ้าเกมหลังยืนระยะมาได้เป็นอย่างดีนะ อันนี้คือข้อมูลพื้นฐานเริ่มต้นนะครับ สถิติการเจอกันถ้าเกมหลังบอกเลยว่าเฮาดูดีกว่า ชนะสามครั้งมิดเดิลสโบชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐาน นะ ถ้าพูดถึงอันดับและคะแนนมิดเดิลสโบดูดีกว่าแรงจูงใจดูดีกว่าการลงเล่นในบ้านก็ดูดีกว่า แต่ถ้าพูดถึงผลงานต่อผลงานเฮาซิตี้ไม่เป็นรองแล้ววันนี้จะออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่พวกเขาก็มีจุดเหนียวแน่นแข็งแกร่งเป็น พื้นฐานของทีมนั้นที่มักจะเน้นถ้าไม่ได้ก็ไม่เสีย มองเลยเกมนี้ ตึงทั้งคู่ ส่องพูดูแฮนดิแคปครับปรากฏว่าพูแฮนดิแคปเจ้าทั้งห้าราย กลับมีการเลือกข้างแบบชัดเจนโดดเด่นไม่เครียดไม่อะไรเลย ดูจากพูแล้วดูเลยว่าเจ้าไม่ได้เครียดนะ ไม่ได้คิดว่ามีความก้ำกึ่งใดๆครับเพราะทุกอย่างโยนเข้าหามิดเดิลสโบ เจ้าบ้านครับราคาพูห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน มิดเดิลสโบและปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนเฮาซิตี้ เห็นได้ชัดครับหัวแดงหางเขียว ตรงกลางล่ะตรงกลางเจ้าก็ไม่เชื่อว่าจะมีการเสมอนะ เพราะเจ้ากล้าเติม ตัวเลขสี่จากห้ารายอ่ะเป็นลูกศรสีเขียวปรับราคาให้กำไรเพิ่มขึ้นนะ เจ้าไม่กลัวไม่กลัวเหรียญเสมอเอาง่ายเจ้าไม่กลัวเหรียญเสมอไม่กลัวเหลี่ยมเฮาซิตี้แต่กลัวมิดเดิลสโบและมั่นใจว่าจะชนะได้ แฮนดิแคปลูกควบเจ้าก็เลือกเชื่อใจโมโรว่าจะกินขาดกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ เจ้าห้ารายเชื่อใจหมดเลยปรับราคาลดลงหมดเลยอย่างที่ท่านเห็น ในขณะที่บอลฮาวซิตี้ครับทีมจอมเสมอ วันนี้เจ้ากลับไม่เชื่อใจเลยปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดทั้งที่แฮนดิแคปต้องลูกควบเลยนะ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เจ้าเชื่อใจมิดเดิลสโบความเป็นเจ้าบ้านครับจะชนะและจะชนะกินแฮนดิแคปได้ด้วย วางใส่ต่อมิดเดิลสโบครับเป็นทีเด็ดตัวเด็ดสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับ สรุปเลยแล้วกันในเดอะแชมเปี้ยนชิพสองคู่ ในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นคู่ตีสองนะ คู่แรกนะเรดดิ้งกับลูตันทาวน์นะครับลูตันทาวน์บุยต่อครึ่งลูกครับ อันดับที่สามที่กำลังแย่งอันดับที่สองอยู่ นะไปต่อใส่ทีมโซนท้ายตารางกำลังลุ้นหนีการลงชั้นอย่างเรดดิ้งนะเป็นทีมจอมเสมอ ปรากฏว่าอยู่รองเรดดิ้งครับ คู่ต่อมาครับมิดเดิลสโบกับเฮาซิตี้นะโบโรต่อลูกควบครับคู่นี้วางใส่ต่อเดอะโบโรนะเจ้าบ้าน มาตามนัดพร้อมจะแฮนอ่าพร้อมจะกินแฮนดิแคปได้ด้วย ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรบกวนติดตามด้วยนะครับ แค่นี้แหละสวัสดี